ครับผม สวัสดีครับ Winai DIY Channel พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะ ผมได้มีโอกาส สั่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็ง จาก เพจ Lazada นะครับ การห่อบรรจุมาก็โอเคนะครับผม ก็มีข้อความเขียนห้าม วางแนวนอนนะครับ สินค้าจะชำรุดนะครับ เป็นเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนปลั๊กนะฮะปลั๊กก็ จะห่อสายมาอย่างดีนะครับ ในกล่องก็จะมี ที่ตักน้ำแข็งนะครับ แล้วก็อันนี้ จะเป็น คำแนะนำก่อนใช้นะครับผมให้ตั้งเอาไว้ นะครับหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้าม นอน เครื่องนะฮะห้ามวางแนวนอนนะครับผม จาก Lazada นะครับ เป็นคู่มือแมนนวลนะครับแมนนวลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็มีสาม สามสี่หน้านะครับสามสี่แผ่น ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะฮะ ครับผม ในที่นี้ ผมสั่งซื้อเพราะว่า ผม ติดน้ำแข็งนะครับผมที่บ้าน ทานน้ำแข็งกัน ถุง ยี่สิบบาทซื้อน้ำแข็งก้อนนะฮะดูแล้วก็หนึ่งไม่ค่อยสะอาดนะครับผมไม่ค่อยสะอาด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ลองดูว่า อย่างไหนจะ ประหยัดกว่ากันนะครับผม ตาม ที่คำนวณดูก็ ซื้อเครื่องมา เดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีนะครับผมก็น่าจะประหยัดกว่านะครับประหยัดกว่า ตอนนี้ก็ จะเป็นการ ทำความสะอาดนะฮะ การใช้งานครั้งแรกนะครับผมก็จะต้อง รอสามสิบนาทีนะครับเพื่อ standby นะฮะเปิด standby ไว้สามสิบนาทีนะครับ ในที่นี้ผมใช้การต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ ให้เดือดแล้วก็ผสมน้ำลงไปให้พออุ่นนะครับเพื่อจะล้างกลิ่นของเคมีของพลาสติกใหม่นะฮะ ที่ตกค้างนะครับผมเพื่อจะชำระล้างกลิ่น นะครับ ตรงนี้ก็ รอให้น้ำเดือดนะครับผมตอนนี้เดือดแล้วก็ผสมน้ำให้อุ่นก่อนนะครับก็เทลงไปนะครับ เทลงไปล้าง ภาชนะนะอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับผม แช่ไว้สัก หนึ่งนาทีนะครับ ก็ นำไป เททิ้งนะครับผม ครับผมตอนเทน้ำอุ่นลงไปนะฮะน้ำหกขออนุญาตเช็ดนะครับผม เช็ดนิดนึงนะครับ หลังจาก แช่ทำความสะอาดนะครับ ครบหนึ่งนาทีแล้วก็เอาเอาไปเทนะครับเอาไปเทก็เอากลับมานะครับ ตอนเทนั้นนะครับ เราฟั่มถังนะครับผมฟั่ม จะจริงๆแล้วจะจะมีรูเดนอยู่ข้างล่างนะครับผมไม่ได้สังเกตนะครับ ผมก็ฟั่มถังก็จะเอามาวางไว้สักพักนะครับ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยมัน อยู่กลับคืนที่นะฮะหลังจากที่เรา เอียงเทน้ำนะครับ ก็จะตั้งเอาไว้อย่างนี้นิ่งๆนะครับ เพื่อให้น้ำยาเนี่ย มันกลับคืนที่ของมันนะครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ ผมก็ยกไปวางไว้ตรง โต๊ะกับข้าวนะครับ ผมเลือก ที่วางไว้ก็คือเป็นโต๊ะกับข้าวนะครับผมเพื่อเป็นการหยิบน้ำแข็งมาใช้งานตอนทานข้าวตอนอะไรง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างปลั๊กผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผม การใช้งานก็ ครั้งแรกนะครับ เราก็ต้อง เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะฮะ ผมแนะนำเป็นน้ำเย็นนะครับ ครั้งแรกนะฮะครั้งแรกแนะนำเป็นน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าการทำงานจะไวขึ้นนะครับ เรากระตุ้นก่อนนะฮะกระตุ้นด้วยการใช้น้ำเย็นนะครับ อันนี้ผมผมทดลองดูแล้วนะฮะทดลองดูแล้ว การใช้น้ำธรรมดาครั้งแรกจะจะช้ามากนะครับ จะช้ามาก ครับผม ครึ่งชั่วโมงได้นะฮะกว่าจะกว่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ แต่ถ้าน้ำเย็นประมาณ สิบนาทีครับสิบ สิบนาทีสิบห้านาทีก็เป็นก้อนน้ำแข็งให้แล้วครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ ก็คือแปดนาทีถึงสิบนาทีนะครับ ต่อหนึ่งชุดนะครับ การทำงานก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมจะมีเสียงบ้างก็ตอนที่การทำงาน ของเครื่อง นะครับ ช่วงที่ เขาเอาน้ำแข็งมาที่ถาดมาย้ายมาที่ถาดนะครับผมก็จะมีเสียงบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นดังมากมายนะครับผม ครับ ตัวนี้นะครับผลิตจากญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่น ยี่ห้อ yukino นะครับผม เป็นยี่ห้อน้องใหม่นะครับ แต่ก็เป็นยี่ห้อแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผม ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับ ผมซื้อ เพจ Lazada นะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ ประมาณนี้แหละครับ นะฮะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ครับเป็นเสียงที่เครื่องทำงาน ถึงขั้นตอน น้ำแข็งเป็นก้อนนะครับผมก็จะ เดินมาที่ถังพักนะครับ ไปฟังกันครับ ครับผมนี่ก็เป็นชุดที่สองนะครับที่เขาผลิตออกมานะครับ ก็หลังจากชุดแรกไปแล้วนะฮะชุดที่สองก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ ก็จะ น้ำแข็งก็จะเป็นก้อนให้หนึ่งชุดนะครับผม ครับมีประโยชน์กดติดตามนำไปใช้กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Winai DIY Channel สวัสดีครับ